วันนี้อากาศดีมาก ที่ สิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ย ลมแรงยามเช้า ที่ลุมพินีปาร์คทำบุญ ใส่บาตรพระ เช้าเช้า วันเสาร์ มายืดเส้นยืดสาย วันนี้อยากจะหาบทสรุปในช่วงฤดูหนาวว่า เอ๊ะ ทำไมเรา เอ่อ นอนแล้วจึงเจ็บหน้าขา ข้างขา บางทีไปถึงหัวเข่า แล้วก็เหมือนกับจะ เข้าใจไปเองว่า เราไป อยู่ไต้หวันมาครึ่งเดือนเนี่ย รู้สึกว่าเราไปติดเชื้อน้ำมูกไหลมาจาก เพื่อนที่อยู่ไต้หวันหรือเปล่า แต่เมื่อเช้าเนี่ยได้ข้อสรุปว่า อ๋อ ไม่ใช่หรอก นะ จริงๆแล้วเรา เผลอสติไป เอ่อ นอนตากพัดลม ซึ่ง ซึ่งเรา ลืมไปนานแล้วว่าเรา เหงื่อออกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ จริงๆแล้วเราควรจะมีการวิ่งออกกำลังกายให้เหงื่อออกทุกวัน โดยสะดุดใจจากที่เมื่อวานนี้ตอนเย็นออกมาเดินเนี่ย ทั้งนั้นที่เราเริ่มมีอาการเกร็งๆหน้าขา แต่เราไปเห็นคนหนุ่มคนหนึ่งซึ่งเมื่อประมาณสักสามปีที่แล้วเนี่ย เราก็ยังวิ่งคลอๆกับเขาอยู่บ้างเป็นบางรอบ แต่เขายังคงวิ่งได้เร็วมากเลย แต่เราไม่ได้วิ่งละ เรา เราไปเน้นเรื่องการเขย่าขยับอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็นึกว่าตัวเองเนี่ยได้ยืดเส้นยืดสายแล้ว แต่จริงๆไม่ใช่ เราไม่ได้ขยับตัวจนถึงขั้นเหงื่อออกมานานละ เป็นปีๆละ แล้วทำให้ร่างกายเราเนี่ยมันเย็นหรืออุณหภูมิมันต่ำกว่า สามสิบหก หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ซึ่ง ข้อมูลล่าสุดบอกว่าเดี๋ยวนี้มนุษย์คนเราทั้งกินน้ำแข็งทั้ง อยู่กับภาวะนั่งนานๆ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือออกกำลังกายนิดหน่อยเนี่ย ทำให้เรามีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติ ซึ่งน่าจะเป็น สามสิบหกจุดห้า บวกลบขึ้นไป แต่เราน่าจะคุ้นเคยกับอากาศเย็นจนนึกว่าอากาศเย็นเป็นความสุข แต่จริงๆแล้วร่างกายเราเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ได้ยืดหยุ่น ไม่ได้ ขับเคลื่อนเลือดลมมานานมากละนะ แล้วพอไปเจออากาศหนาวเย็นที่ไต้หวันทำให้เราถึงขั้นน้ำมูกไหลเลย แล้วคนเดี๋ยวนี้ก็ชอบในอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยเย็นๆสบายแต่จริงๆแล้ว ร่างกายเราอุณหภูมิต่ำลงนะ ถ้าหากว่ายิ่งเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์เราไม่ได้ เอ่อออกกำลังกายไม่ได้เหงื่อออก แย่เลยนะตัวเนี้ย ข้างขาเนี่ย มันจะ ปวด แล้วคิดยังไงก็คิดแต่จะไปหาหมอนวด ซึ่งความเป็นจริงแล้วเราน่าจะมา ออกกำลังกายให้ถึงขั้นเหงื่อออก ออกกำลังกายถึงขั้นเหงื่อออกเนี่ยก็เลยพอคิดถึงว่าสมัยที่เราไป ญี่ปุ่นเนี่ยทำไมคนญี่ปุ่นเขาแข็งแรงเพราะว่าเขาจะต้องลงไปแช่น้ำร้อนออนเซ็น ให้เหงื่อออก หรือในอเมริกาที่เราเคยไปก็ เขาต้องมีการแช่ หรือ อยู่ในห้อง อบซาวน่า นะวันนี้โอ้อากาศดีมากเลย <coughs> ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ยเรา พอเข้าใจแต่ว่าเราก็ลืมไปอีกแล้วนะว่าการสร้างสมดุลระหว่างร้อนเย็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วเราก็ลืม เราก็แค่อาบน้ำร้อน ผ่านๆ สองสาม นาที หรือเคยไปซื้อถังน้ำแบบญี่ปุ่นมาราคาตั้งเกือบหมื่นเนี่ย ก็น่าจะสักเดือนสองเดือนค่อยแช่ทีเป็นต้น ซึ่งมันไม่ใช่วิถีของ คนวัยอายุใกล้เจ็ดสิบของเราแล้ว แล้ววันนี้ก็อยากจะฝากข้อสรุปวันนี้ไว้เผื่อคนที่อยู่ในวัยเดียวกันนะว่า เอ๊ะทำยังไงเราถึงจะออกกำลังกายให้ถึงขั้นมีเหงื่อออกเป็นครั้งคราว หรือจริงๆไปดูคนที่อายุมากๆเนี่ยเขายังจะต้องออกกำลังกายถึงขั้นเหงื่อออก แต่ว่าพอออกกำลังกายถึงขั้นเหงื่อออกก็ห่วงอีกว่าไปวิ่งไปอะไรแล้วก็ หัวสะดุด หกล้มในห้องส้วมหรือว่า วิ่งจนเข่าทรุดเข่าพังนะ เราก็ต้องหาข้อมูลใหม่ว่า จะออกกำลังกายยังไงให้ เหงื่อออกคือทำยังไงให้อุณหภูมิในร่างกายเนี่ย สูงขึ้นให้ได้นะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ ผิวผิวเผินๆแค่ ออกกำลังกายนิดหน่อยก็นึกว่าตัวเองได้ออกกำลังกายแต่ปรากฏว่า ขาที่มันปวดเมื่อยเนี่ยมันเป็นตัว พิสูจน์ว่าเลือดลมไม่เดินเลือดลม เดินไม่ดีละเราถึงมีอาการ ปวด ปวดหน้าขาข้างขาขึ้นมาทั้งสองข้างเลยนะ ทำยังไงถึงจะ ยืดเส้นยืดขาให้ ตัววัดก็คือวัดถึงขั้นเหงื่อออกให้ได้นะ ฝากข้อสรุปวันนี้ไว้ด้วยเหงื่อออกก็โดยหลักแล้วก็คือแช่น้ำร้อนนั่นแหละ คนคนอายุมากในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะไปแช่น้ำร้อน อันเนี้ย อาจจะต้องไป ยอมเสียตังค์เข้าไปหาที่ออนเซ็น แช่น้ำร้อนให้มากขึ้นให้ร่างกายมีความอุ่นร้อนมากขึ้นเลือดลมไหลเวียนดีขึ้น ก็จะประคองวัยอายุเจ็ดสิบของเราขึ้นไปได้ดีขึ้น